งับมือพี่นะ
ไม่เอาเขาไม่ชอบเหรอ เออ
ดีๆสิหืมเล่น
มะนาว
โอ้ย
มะนาว
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือกันนะคะ
ได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
กล้วยอยู่นี่กล้วยอยู่นี่
เล่นติดเล่นอยากให้ลูบหัว
เออ
ลูบหัวให้หน่อย
อยากให้ใส่ข้างหน้านี้
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่
มันจะดูอ้วนมากเลยลูกอ่ะ
โอ้หลับตาเลยรูปหัวหลับตาเลย
อืมลูบหัวลูบคอลูบคาง
โอ้ชอบแบบนั้น
โอ้คนสวย
ชอบ
ส้มถ่ายมุมนี้ให้หน่อยได้ไหม
เห็นไหมเนี่ยเรามาถึงทองผาภูมิแล้วเราเจอมะนาวน่ะ
อืม
เอามุมนี้
เอาหลับตาเลยหลับตาพิมพ์เลย
ลูบลูบปาก ค่ะ ลูบลูบปากลูบคอได้หมดอืม
โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
รูปรูปปากรูปคอได้เหรอคะ
อ่า ได้จริงๆแล้วได้แต่ว่าคงจะแบบ
ต้องค่อยๆเข้า
อืม
ใช่ไหม โอ้
เขาคุ้นเคยกับพี่บาสเรา
อืม
อืม
ต้อง ตอนมาใหม่ๆอ่ะจะแบบ ออกอากาศออกทรงแบบยังไม่รู้จักมากอะไรเงี้ยอย่าเพิ่ง
บ้าขอลองบ้างดิ
อืม
อย่าเพิ่งเข้า